ชัยชนะบุญโชติเกิดเมื่อวันที่ 5 มกราคม ปี 2485 ที่ตำบลบางเล่า อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นบุตรคนที่ 5 ของนายบุญชู และนางแฉ่งบุญโชติมีพี่น้องทั้งหมด 9 คน ชัยชนะเข้ารับการศึกษาเบื้องต้นที่โรงเรียนประชาบาลวัดสามร่ม จนจบชั้นป .4 แล้วก็ไม่ได้ศึกษาต่อ เนื่องจากพ่อแม่เป็นคนยากจน ต้องรับจ้างทำสวนหมาก สวนมะม่วง จึงอยู่ไม่เป็นที่เป็นทาง ตอนแรกอาศัยอยู่กับญาติที่จังหวัดปราจีนบุรี จากนั้นก็ย้ายมาอยู่กับน้าชาย ซึ่งเป็นหัวหน้าคณะลิเก อยู่อำเภอบ้านสร้าง แล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านเกิดจังหวัดฉะเชิงเทราชัยชนะชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็ก ยามว่างเขาจะร้องเพลงอยู่เสมอ และมีครูคนหนึ่งชอบฟังเพลง จึงให้เขาร้องเพลงให้ฟังอยู่เป็นประจำ ทำให้ชัยชนะได้ซ้อมคอเยอะมาตั้งแต่วัยเยาว์ ชัยชนะชอบเพลงของสมยศทัศนพันธ์เป็นอย่างมาก เมื่อเห็นว่าตนพอมีพรสวรรค์ในด้านนี้ เขากับน้องชายที่ชื่อชัยนรงค์บุญโชติก็ได้ไปรับจ้างร้องเพลงตามงานเล็กๆใกล้บ้านในบางครั้ง ความยากจนทำให้ชีวิตวัยเด็กของชัยชนะต้องไปเป็นลูกศิษย์วัดเพื่อจะได้อาศัยเรียนหนังสือ เมื่อเรียนจบชั้นป .4 แล้วก็ไม่มีเงินเรียนต่อต่อมานายวิเชียรตัญญสิทธิ์ซึ่งทำงานอยู่ที่บริษัทส.สำราญไทยแลนด์ซึ่งทำเกี่ยวกับมีดช้อนลงหินที่กรุงเทพได้มาบวชที่วัดนั้นชัยชนะจึงเป็นลูกศิษย์ของหลวงพี่วิเชียรเมื่อหลวงพี่วิเชียรสึกจากพระจึงได้ชวนชัยชนะซึ่งตอนนั้นอายุ 14 ปีให้ไปทำงานที่บริษัทส.สำราญไทยแลนด์ที่ซอยกิ่งเพชรเขาทำอยู่ได้ 2 ปีก็กลับบ้านที่ฉะเชิงเทราและหันมาทำงานเป็นเด็กรถในยามว่างเขากับชัยนรงค์น้องชายก็อาศัยบริเวณท้ายรถโดยสารเป็นเวทีการแสดงร้องเพลงของเขาโดยเก็บเงินจากบรรดาเด็กรถด้วยกันสำหรับการเข้าชมชีวิตช่วงนี้เองที่ทำให้ชัยชนะเริ่มก้าวเข้าสู่วงการนักร้องอย่างเป็นจริงเป็นจังมากขึ้นเขาเริ่มเป็นนักร้องสมัครเล่นตามงานบวชงานแต่งซึ่งก็มีคนชื่นชอบและมอบเงินให้เป็นรางวัลเมื่อครั้งมีงานประจำปีหลวงพ่อพุทธโสธรชัยชนะได้ไปขอร้องเพลงที่ร้านเกษตรซึ่งมาออกร้านขายอาหารในย่านนี้ชัยชนะเป็นนักร้องที่ผู้คนชื่นชอบอยู่มากขณะที่เขาร้องเพลงอยู่นั้นนายบุญยงสาคลียะซึ่งมีวงดนตรีลูกตะวันออกได้มาเปิดร้านขายอาหารและแสดงดนตรีอยู่ด้วยและเขาก็ได้มายืนฟังชัยชนะร้องเพลงเมื่อชัยชนะร้องไปถึงเพลงที่ร้องในแนวของคำรณสมบุญนานนท์ก็เห็นว่าชัยชนะเป็นนักร้องเสียงดีจึงได้ชักชวนไปร้องเพลงกับตนในช่วงที่มีงานโดยออกตระเวนแสดงดนตรีในภาคตะวันออกช่วงนี้เองที่ทำให้ชัยชนะบุญโชติเริ่มมีชื่อเสียงในการร้องเพลงในชื่อคำรณน้อยคำรณสัมบุญนานนท์จึงเป็นนักร้องอีกคนที่เขาหันมาชอบครั้งหนึ่งในราวๆปี 2502 บริษัทไนติงเกลโอลิมปิกจัดให้มีการประกวดวงดนตรีและการประกวดร้องเพลงที่สถานีโทรทัศน์ช่อง 5 วงดนตรีลูกตะวันออกก็ได้เข้าร่วมด้วยโดยชัยชนะซึ่งเป็นนักร้องในวงได้ร้องเพลงน้ำตาชาวนาของคำรณสัมบุญนานนท์บังเอิญในวันนั้นลุงเตียงโอสิริแห่งห้างแผ่นเสียงกมลสุโกศลได้นั่งชมอยู่ด้วยรู้สึกชอบใจเด็กหนุ่มที่ใช้ชื่อคำรณน้อยซึ่งร้องเพลงได้เหมือนคำรณมากและในปีนั้นประเทศไทยมีข้อพิพาทกับเขมรกรณีเขาพระวิหารโดยเขมรจะยื่นหนังสือฟ้องศาลโลกเพื่อยึดครองเขาพระวิหารเพียงฝ่ายเดียวก็ได้มีครูเพลงหลายท่านเริ่มแต่งเพลงเพื่อร่วมกันต่อต้านเช่นครูปอชื่นประโยชน์แต่งเพลงเขาพระวิหารต้องเป็นของไทย ให้ก้านแก้วสุพรรณร้อง
เขาพระวิหารต้องเป็นของไทย เข้าพระวิหารโบราณวัตถุของไทย อ่านข่าวแล้วแสนเจ็บใจ
ครูไพบูลย์บุตรขันได้แต่งเพลงเขาพระวิหารแห่งความหลังให้คำรณร้อง
เขาพระวิหารเป็นของไทย เขาพระวิหารโบราณวัตถุแห่งนี้ขอเชิญน้องพี่ได้โปรดจงมีความสนใจ
ครูพยงมุกดาก็แต่งบ้างโดยแต่งเพลงของเขาไม่เอาของเราไม่ให้แล้วนำไปเสนอกับห้างแผ่นเสียงกมลสุโกศลลุงเตียงโอสิริฟังเนื้อเพลงนี้แล้วชอบใจทำให้ท่านนึกถึงเด็กหนุ่มที่ใช้ชื่อคำรณน้อยที่ร้องเพลงออกทีวีช่อง 5 ในวันก่อนนั้นจึงได้ให้หลานชายไปตามหาจนเจอแล้วก็มอบหมายให้ครูพยงมุกดานำไปบันทึกแผ่นเสียงรุ่งขึ้นอีกวันชัยชนะบุญโชติก็ได้ร้องเพลงบันทึกเสียงเพลงแรกในชีวิตก็คือเพลงของเขาไม่เอาของเราไม่ให้
ประวัติศาสตร์ชาติไทยนั้นใครจะคิด แผ่นดินขวานทองเล่มนิดกลืนชีวิตคนไว้เท่าไร ทั้งเนื้อทั้งเลือด หลั่งรินแผ่นดินเสียไป บรรพบุรุษถมปรีชีพไว้ องอาไทยยืนยังอยู่
และเพลงที่2คือเพลง Teen Age รำลึกซึ่งเป็นเพลงที่ครูพยงมุกดาแต่งเหมือนกันเขาร้องบันทึกเสียงวันเดียวกันทั้งสองเพลงหลังจากนั้นครูพยงก็แต่งเพลงให้เขาร้องอีกหลายเพลงแต่ยังไม่ดังชัยชนะได้ออกเดินสายไปร้องเพลงกับวงครูพยงมุกดาเรื่อยมาจนวันหนึ่งในปี 2503 เขาอยู่ในวัย 18 ปีก็ได้แอบหนีครูพยงไปร้องเพลงบันทึกเสียงให้กับครูพิพัฒน์บริบูรณ์รวม 14 เพลงเช่นเพลงดอกดินถวิลฟ้าบางกอกกรุงเก่าในจำนวนนี้มีเพลงบางกอกน้อยรวมอยู่ด้วยซึ่งว่ากันว่านักร้องดังหลายคนในช่วงนั้นเช่นทูลทองใจชรินทร์นันทนาครและนฤทธิ์อารีปฏิเสธที่จะร้องเพลงนี้เพราะความยากของเพลงหลังจากที่ชัยชนะร้องเพลงทิ้งไว้ก็ปรากฏว่าเพลงบางกอกน้อยดังมากๆสร้างชื่อเสียงให้กับชัยชนะบุญโชติโด่งดังมาตั้งแต่บัดนั้น
สุดคลองบางกอกน้อย
พายเรือตามหาบัวลอยจนเหงื่อพี่ย้อยโสมกาย
เรื่องนี้ครูพยงมุกดาทราบภายหลังเมื่อเพลงดังแล้วแต่ท่านก็ไม่ว่าอะไรกลับส่งเสริมเสียอีกเมื่อเห็นลูกศิษย์ได้ดีและโด่งดังชัยชนะบุญโชติอยู่กับครูพยง4 ปีก็ลาออกไปตั้งวงเป็นของตัวเองชื่อวงลูกค้างคาวช่วงนี้เขาได้ใช้ชื่ออีกชื่อหนึ่งในการร้องเพลงและแต่งเพลงคือลุงช้อยชมจันทร์แต่ตั้งวงอยู่ไม่นานก็เลิกและไปอยู่กับวงพิพัฒน์บริบูรณ์หลังจากนั้นก็ไปอยู่กับวงเทียนชัยสมยาประเสริฐและย้ายกลับมาอยู่กับวงครูพยงมุกดาอีกครั้งต่อจากนั้นก็ไปร่วมงานอยู่กับวงรวมดาวกระจายของครูสำเนียงม่วงทองต่อมาไวยพจน์เพชรสุพรรณได้ลาออกจากวงรวมดาวกระจายมาตั้งวงเองชัยชนะบุญโชติก็ย้ายมาอยู่กับวงไวยพจน์พอถึงปี 2520 ก็เลิกร้องเพลงกับวงต่างๆและหันไปร้องเพลงตามสวนอาหารและรับเชิญร้องตามงานทั่วไปจนถึงปัจจุบันผลงานเพลงที่สร้างชื่อเสียงของชัยชนะบุญโชตินอกจากเพลงที่กล่าวมาแล้วก็มีเพลงแม่แตงร่มใบแต่งโดยครูไพบูลย์บุตรขัน
กล้วยจริงนะน้องสาวที่อยู่ข้าวเหมือนกับผลแตงร่มใบ
ใจนางเหมือนทางรถแต่งโดยครูฉลองกาลเกต
ใจนางเหมือนดังทางรถ ช่างคดเหลือจากคะเน
ล่องใต้แต่งโดยครูพยงมุกดา
ล่องใต้ไปตามเสียงเพลง
กล่อมบรรเลงเป็นเพลงเราใจ มนรักจากแคว้นแดนถิ่นแห่งกลิ่นบุงามาลายเมืองใต้ไกลเยือนเหมือนท้องวิมาน
ดอกดินถวิลฟ้าแต่งโดยครูไพบูลย์บุตรขันกระท่อมปลายนาเป็นต้นนอกจากร้องเพลงได้ดีจนโด่งดังแล้วชัยชนะยังมีความสามารถในการแต่งเพลงด้วยตัวอย่างเพลงที่ท่านแต่งและได้รับความนิยมก็เช่นเพลง3ปีที่ไร้นางไวยพจน์เพชรสุพรรณสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจยงยุทธเชี่ยวชาญชัยทุ่งร้างนางลืมชินกรไกรลาศเมื่อฉันขาดเธอเพชรพนมรุ้งเป็นต้นครูชัยชนะบุญโชติได้รับการยกย่องจากกระทรวงวัฒนธรรมให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนักร้องเพลงลูกทุ่งเมื่อปี 2541 ปัจจุบันครูชัยชนะบุญโชติอยู่ในวัย 81 ปีแล้วขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะครับขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงและวิกิพีเดียขอบคุณมากครับ
โอ้เจ้าว่ายน้ำไม่เป็นเพียงลงว่ายเล่นเพียงเห็นชื่นเย็นนิดหน่อย น้ำเชี่ยวยิ่งเหลือเจ้าจึงเป็นเหยื่อคลองบางกอกน้อยจิตใจพี่ให้เศร้าต้อยถึงบัวลอยแม่จอมขวัญ